ครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวป๋าเหาะครับ รถ 70 นะครับ ขยายปาก 95 นะครับ ตอนนี้อาการแค้นนะครับ บ่มีแล้วครับพี่น้องครับ รถคันนี้ครับ แก้ไขเรียบร้อย เกี่ยวได้ลื่นไหลดีครับ
ก็เขาจะเกี่ยวนะ
ฮะ
นกกินก็จะเกี่ยวนะ
โอ้ อันนี้ก็เกี่ยวป่ะเนี่ย
เกี่ยว
ว่ามันสิได้เข้าบ่ล่ะ อันเขียวๆ นี่เด้ เขียวๆ นี่ก็เกี่ยวบ่ นกกินก็เลยอยากเกี่ยวออกบ่ ครับ ชายบอยนี่ครับ กำลังใส่ความเร็วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบเครื่องครับ ว่าชายบอยนี่มันใส่รอบเท่าไหร่นะครับ สำหรับรถขยายปาก 70 ขยายปาก 95 ครับ เกี่ยวลื่นไหลครับ ข้าวนี่ก็ยังเขียวอยู่ครับ แต่เจ้าของนาเพิ่นอยากเกี่ยวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งรอบเครื่องครับ ว่าชายบอยนี่เพิ่นใส่รอบเท่าไหร่นะครับ อันป๋าเหาะ พู้นครับ ป๋าเหาะมาแล้วครับ ป๋าเหาะครับ สงสัยนอนหลับแล้วครับพี่น้องครับ ป๋าเหาะ หลังจากที่นอนบ่หลับ นี่ครับป๋าเหาะครับ โอ้ มาแล้ว ครับ เป็นยังไงป๋า นอนหลับแล้วบ่เนี่ย นอนหลับเฮิงแล้วเนาะ
นอนหลับแล้ว
โอ้ ครับพี่น้องครับ ป๋าเหาะนอนหลับแล้วครับ ป๋าเหาะสบายใจแล้วครับ ยิ้ม โอ้ย ยิ้มปุยิ้มปุ้ยครับ
น้ำคำ เออ ยัง
น้ำคำ ยัง แต่ โอ้
แทนคำ น้ำคำ
มาแบบนี้เลยบ่เนี่ย บ่มีเกิบบูทเกิบหยังนะครับบ่ จักไร่ครับ จักไร่นี่มื้อนี้
ประมาณ 8-9 ไร่นี่ล่ะ
8-9 ไร่ โอ้ เลี้ยงเราไว้เลย ฮะ
ส่งให้เจ๊รัฐเบิ่งบ่ครับ
เออ ส่งให้เจ๊รัฐเบิ่งครับ
เออ ผ่าน ผ่านเจ๊
โอ้ ป๋าเหาะออกปลาเองนะครับ ผ่านว่าซั่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรอบเครื่อง ว่าชายบอยเพิ่นใส่รอบเครื่องเท่าไหร่
เจ้าตัวไหน เออ พาไป
เออ เออ ใส่รอบเครื่องเบาๆ น้ำมัน 100 นึงเกี่ยวได้ 3 ไร่
บอกว่าไร่ละ 100 ก็สุดยอดแล้ว
ฮะ ไร่ละ 100 ก็สุดยอดครับ
เออ
สุดยอด โอ้ อันนี้
ไร่ละ 100
3 ไร่ 100 ครับ ผมยังหาหม่องขึ้นอยู่ครับ ป๋าเหาะก็นอนหลับเรียบร้อย เดี๋ยว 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 ใส่บ่อย ใส่รอบเครื่อง รอบเครื่อง ประมาณนี้ครับ รับเข้าบางๆ เนาะ โอ้ ค่าตู้อบ ค่าตู้อบครับ รอบเครื่อง รอบเครื่องเบาๆ ครับพี่น้องครับ เกี่ยวแบบสบายๆ เนาะ ครับ เกี่ยวแบบประหยัดน้ำมันครับพี่น้องครับ ถือว่าผ่านแล้วเนาะ พวกแค้นพวกหยังก็ได้เนาะ ป๋าเหาะนอนหลับล่ะ สบายใจแล้ว ยิ้มบุยิ้มบุ้ย
โอ้ย ยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ บ่ได้เกี่ยว
ป๋าเหาะก็นอนหลับแล้วแบบนี้นะ
ข้าวนี่มันหนากว่านี้จะมาบ่ทัน
หนากว่านี้ก็บ่ติด โอ้ ชายกล้องก็มายืนเบิ่ง ว่างงานบ่นี่ โอ้ย คือได้มายืนเบิ่งรถเพิ่นบ่นี่
ก็ย้อนบ่มีงานละเพิ่น
ย้อนบ่มีงานเนาะนี่ ป๋าเหาะก็
บ่มีงานเขาเสียให้
ป๋าเหาะก็ยืนยิ้มอยู่ รถเพิ่นแบบบ่มีปัญหาแล้ว
ยิ้ม มีปัญหาอยู่ มันบ่กินน้ำนี่แหละ
มีปัญหาหม่องกินน้ำบ่บัดนี้
บ่ยอมกินน้ำ โอ้ย มันจะตักเอา
มันเป็นในรถบ่
เออ เป็นนำรถ
เป็นครับ <laughs> ปกตินี่บ่กินน้ำจักเทื่อ แต่ว่ามาปีนี้กินน้ำแล้ว
ว่ากินน้ำแล้ว
งานแรกเลย
งานแรก
ว้าย มันต้องเป็นในรถแน่นอน แบบนี้นะ
บนขวา บนขวา บนขวา
มาเบิ่งรถป๋าเหาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ รถเกี่ยวที่แรงที่สุดครับ รถเกี่ยวเหาะครับ ถือว่าผ่านแล้วครับ สำหรับป๋าเหาะก็ยิ้มออก นอนหลับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เป็นคลิปบ่ยาวปานใดครับ มาเบิ่งรถป๋าเหาะ พี่น้องหลายคนนะครับก็สอบถามเข้ามาว่า อันนี้รถป๋าเหาะเป็นจังได๋ว่าซั่น สอบถามอาการ ป๋า ป๋า
ไอ้เติ้ง ไอ้เติ้ง
ป๋า
ลุงบอกว่าเจเล่ เจเล่ บ่ได้มีเกี่ยวแบบนี้ แต่ยกมือเขาว่าเดี๋ยว
ป๋า ป๋า
ครับ
พี่น้องที่เพิ่นเบิ่งอันนี้ช่องยูทูบชายน้อยรถเกี่ยว หลายคนเป็นห่วงป๋า อยากให้มาถ่ายให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ว่ารถป๋าเหาะเดี๋ยวนี้เป็นจังไดแล้วว่าซั่น
ยังคือเก่า
ยังนอนหลับสบายดี บาดเทื่อนี่ยิ้มออก
โปรโมชั่น โปรโมชั่นป๋าเหาะในแล้ว
พี่น้องผู้ที่ได้เบิ่งคลิปนะครับ ก็สบายใจได้เลยครับ ป๋าเหาะนอนหลับเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนาปังนี่นอนบ่หลับเนาะ แต่ว่านาปีนี่สบายแล้วครับ หลับแล้วครับ เกี่ยวแบบลื่นไหล เกี่ยวแบบลื่นไหล เกี่ยวง่าย เกี่ยวสบาย แบบ
บ่ ชายน้อย
ครับ
มันยังมีปัญหาเรื่องน้ำ มันบ่ได้ไปนำตอนน้ำมันจุใจโพด น้ำมันหลาย
น้ำมันหลาย
เออ จะล้างมุ้งท่วมมันแห้ง
เอาน้ำหลายตัวมันดี มันเลี้ยวง่าย
เออ น้ำหลายแล้วมันเลี้ยวง่าย
เสียอย่างเดียวมันกินน้ำ กินน้ำเนาะ โอ้ งานแรกเลยเมื่อวานนี่กินน้ำแล้ว ต้องให้เจ๊รัฐมาแก้ไขให้บ่
เออ บ่ คันมาตอนมันกินน้ำน่ะบ่แก้ไขก็ได้ คะแนนหนองคายมาจากป้อง
โอ้ หนองคาย
เออ
นี่ ขอเจ๊นะ
เจ๊ผ่านมาพี่อย่าลืมได้ป้องใหญ่เลย ตัวกับชายน้อยนะ
โอ้ ผมก็
เออ ชายน้อยเพิ่นเสร็จเรือเขาว่าป้อง
ผมโอเค ก็กินได้อยู่ แต่ว่าผมกินได้น้อยๆ
เออ กินได้เทื่อละแก้วเดียว
กินได้เทื่อละหน่อย
แก้วเดียว เจรัตครับ เบิ่งเอาเจรัตเอ้ย ของใหญ่เขาเหมาหมดที่หนึ่งไร่ แม่นมันจะ
นี่บ่ โอ้ เขียวๆ นี่ก็เกี่ยวให้เขาบ่เนี่ย
เออ นี่ก็วาง 8-9 ไร่
8-9 ไร่ เขียวๆ นี่นะ
แม่นบ่ ตั้งที่ได้เกี่ยวนะ ครับ เจ๊แรกจะไปเนาะ เจอ
เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้ก็แล้วกันครับ สำหรับป๋าเหาะก็นอนหลับสบายดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ